ไปตำรวจจังได๋จังมาจับมาจอดจอดจอดว่าซั่น
อืม
พาไฟแดงไปว่าซั่นว่า
เออ
เขาพ่อใหญ่ไหวว่า ข่อยพาจังได๋ไฟแดงมันขึ้นนั่นเขียวแล้วตัวมันมันสีแดงแล้วล่ะมันขึ้นเขียวแล้วตัวนั่นว่าซั่น
เออ
บ่แม่นจะพาไฟแดงไปว่าซั่นคันซั่นข้อยสินำจับเจ้าบ่ว่าซั่น
หวัดดีแม่เฮียงหวัดดีครับ
จับบ่ไหว
อืม เป็นจังไดหลังจากเลขออกมาแล้ว เออ คือว่า นับเงินอยู่เป๊ะเป๊ะแท้ อืม
น้ำเงินก็บ่เหลือดอก
อืม
น้ำเงินก็บ่เหลือดอกซื้อซุมื้อซื้อให้ลูกให้เต้า
เอาก็แม่นแล้วอืม ของธรรมดาละเฮาซื้ออยู่ซื้อกิน เดือนหน่อยเดือนหลายได้หลายเดือนหลายเดือนหน่อยเดือนหน่อยคือว่าหั่นละ
เงินทางว่าบ่ให้เพิ่นใช้
ฝันดีบ่ล่ะทุกมื้อนี่
ฝันอยู่เออพ่อใหญ่ไหวข่อยสั่งฝันจังซี่เด้อพ่อใหญ่ไหว
ฝันว่าจังได
ข่อยเชื่องเลขตัวนี้ล่ะข่อยเชื่องเลขอัน ศูนย์หนึ่งแปดนี่
โอ้
ข่อยฝันดีอยู่ข่อยว่าข่อยฝัน้ดี
โอ เมื่อคืนนี่บ่
อ้าวเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืมก่อนก่อนนอนก็เลยเอาเลขศูนย์หนึ่งแปดไปเสี่ยง
เออ
เลขศูนย์หนึ่งแปดนี่ได้ได้มาจากทางไหน
ก่อนนอนแล้ว ศูนย์หนึ่งแปดบ่
เออได้มาจากไส
ศูนย์หนึ่งแปด อันว่าเลขถุงเงินบอกก็เลยเอ้อ แต่คนบอกจังใดดอกเนี่ยก็เลยเขียนใส่เขียนใส่ใต้หมอนไว้
อืม คือว่าถุงเงินไปขึ้นต้นบกม่วงต้นต้นบกม่วงอีก
ฝัน จังว่าเพิ่นเว้าจังซั่นละแต่ว่าเพิ่นบอกจังใดบ่มีเฮียงก็บ่ฮู้มีเฮียงก็เขียนใส่ อันนั้นศูนย์หนึ่งแปด
อ๋อ
เพิ่นว่าบ่แม่นอ่ะแม่ได้เขียนแล้วลูกก็เลยว่าสิแม่สิเขียนตัวนี้ล่ะก็เลยว่าสิ
เออ
ของเงินเพิ่นบอกตัวใดเฮียงก็จำบ่ได้เฮียงก็ว่าอั่นแม่เขียนตัวนี้ล่ะลูกก็เลยว่าสิ
เออ
แม่นบ่แม่นเฮียงก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
ทางตรงนั้นว่าแม่นตัวนั้นเด้แม่บ่แม่นก็สร้างแม่เขียนลงไปแล้วแม่สิเสื่องก็เลยว่าสิ
เออ เออ
เฮียงก็เลยเขียนใส่ใต้หมอนนั่น
อืม
ศูนย์หนึ่งแปด
โอ้มีเฮียงก็ขึ้นขึ้นมักตัวนี้ก็เลยเขียนลงไป
จ้า
อืม
ก็เลย มาฝัน
อืม
ฝันว่า จังไดจังว่าไปกับพ่อไว้นี่ล่ะขี่รถไปนำกัน
เออ
กับตัวเงินไปนำกัน จะไปฮอดอยู่บันไดแต่ว่ามันเป็นสี่แยกอยู่บนเฮือนเด้อพ่อใหญ่
อืม
เลยเฮือนเฮาไปอีกจักอยู่บันไดบ่ฮู้แต่ว่าเฮียงก็จำบ่ได้เนาะ
อืม
วันนี้ก็ไปไปว่ากันไปนำกันล่ะ ไปตำรวจจังไดจังมาจับมาจอดจอดจอดว่าซั่น
อืม
แต่ขี่รถอัน พาไฟแดงไปว่าซั่นว่า
เออ
เขาพ่อใหญ่ไหวว่า ข่อยพาจังได๋ไฟแดงมันขึ้นนั่นเขียวแล้วตัวมันมันสีแดงแล้วล่ะมันขึ้นเขียวแล้วตัวนั่นว่าซั่น
เออ
บ่แม่นจะพาไฟแดงไปว่าซั่นคันซั่นข้อยสินำจับเจ้าบ่ว่าซั่น
เออ
แต่มันขี่รถเลยไฟแดงไปตำรวจนำก้นพ่อใหญ่
อืม
ไปไปไปเพิ่นว่า อันบ่บ่อันบ่ฟังก็คือไปโรงพักเพิ่นว่า ก็พ่อใหญ่ไว้ก็ว่าเขาบ่ได้ขี่อันพาข่อยก็ไฟเขียวอยู่ ต่อเที่ยงสิล่ะไปเข้าคุกนำกันนี่ล่ะ ทั้งสองนี่ล่ะว่าซั่นว่า
อืม
ก็เอาแค่นี้ก็เข้าคุกเนาะเฮียงก็เลยว่าสิ
อืม
ก็เข้าแล้วเนาะเพิ่นว่าบ่เข้าจังไดเพิ่นว่า
อืม
อ้าวสิอันจังซี่ก็สิจับกันเข้าคุกเฮียงระหว่างสิ
อืม
ยังบ่ได้ว่าทางถุงเงินไปไปไปเพิ่นให้เขาก็เข้าไปว่าซั่นว่า
อืม
ถุงเงินคือให้พ่อกับแม่เขาจังซี่ถุงเงินสิกินอิหยังก็เลย ถุงเงินบ่กินดอกเพิ่นว่า ถุงเงินบ่กินสิไปนำแม่กับพ่อนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม เออ
เขาจับเข้าคุกทั้งบ่สู่คน
เออ
ทั้งถุงเงินทั้งเฮียทั้งพ่อ
พาไฟแดงซื้อๆเขาก็จับเขาคุก
เออเออ
อืม
ยังก็ได้ว่าเอ้าจับไฟแดงสิเขาจับเข้าคุกยังว่า อ้าวเจ้าเป็นแห้งเราบอกกันเลยว่า
อืม เออ
ก็ไปเถียงกับตำรวจแหมตำรวจว่าจับจับเข้าไปเข้าไปเข้าไปว่าซั่นว่าเอ้ายังว่า
เออ เออ
มันสิออกตัวนี้บ่พ่อใหญ่ไว้มันคือจับเข้าคุก
เออจักแล้ว
ยังโมโหคือกัน
อืม
ยังว่าเอ้าเขาว่าขี่รถพาไฟแดงสิก็จับยังว่า
อืม
คือเนาะยังว่า
แม่เฮียงเอาเลขศูนย์หนึ่งแปดไปเสี่ยง
ต้องเงิน เออทุนแปดไปเสื่องก็เลยฝัน
เออนอนนอนเสี่ยงเมื่อคืนนี่
อืม
เออก็เลยฝัน
เลยฝัน
อืม
นอนดึกสำได้หังจังไดจังบ่รับฝัน
เออ
อันเมื่อขึ้นก็ตีห้ากว่าแล้วเนาะเกือบหกโมงแล้วล่ะ
เออ
เลยพาลูกเฮ็ดงานน้องบ่อยู่ดอกน้องคนมาเฮ็ด แทนน้องก็เลยงานหลายเนี่ยก็เมื่อยก็เลย
อืม อืม ฝันตัวนี้บัดนี้ปกติแล้วงวดที่แล้วนี่แม่เฮียงได้ฝันถึงตำรวจจับเทียบ่
แม่นฝันอยู่พ่อใหญ่
มันจักแล้วหรอกข้อยก็บ่ฮู้แล้วเนาะ
ข่อยฝันอยู่เด้ล่ะข่อยฝันว่าตำรวจจับข่อยจะข่อยไปไสว่าตำรวจจับอยู่เด้
เออ
โอ้เขาไปรับบักแตงโม
โอ้
เขาไปรับบักแตงโมพี่อ้าย
เออ
พี่อ้ายเรามาจับเขาอยู่หน้า
เออ
แม่นอยู่
พี่พี่ไอ้เอาตำรวจมาจับอยู่นะ
เออเอออยู่หน้า
อืมแม่เฮียงก็เลยได้คนเดียว
ให้ได้คนเดียว
อืม
ไปหน้าผู้เดียวเนาะ
เออ
ยายก็ว่าอันนั้นน้าสาวเจ้าเอาบักแตงเขามาบอกว่าซั่น
เออ
เอามาหน่อยนึงนี่ล่ะพี่อ้ายก็เลยว่าข่อยเคยมากิน
อืม
ไปหน้าว่าไปเอาบักม่วงบ่ได้บักม่วงได้ อัน บักแตงมากินว่าซั่น
เออ
เลยได้บักแตงมาหน่อยนึงก็เลยบ่ได้พาดอกมาไว้อยู่เถียงนั่นล่ะ
อ๋อ
คือจังไปหน้าหางัวหาหยังนี่ล่ะคือจังปกติเคยไปสิล่ะ
อืม
ฝันงวดก่อนนะ
เออ
ว่าแต่มันสิบ่ถึงแล้วก็ซื้อมั่วๆไปคือกันล่ะ
โอ้เออ ขนาดว่าฝันว่าถึงตำรวจจับนี่เพิ่นซื้อมั่วๆไปกระถือ
อืม
เออ
ซื้อมั่วๆก็ถือ
อ่าถือข้อรางวัลที่ห้า
คนจะถือเนาะ เออ
เออ
มันที่หานั่นก็สั่งเขาก็มาให้คันว่าสั่งเจ้านี่เขามาให้ประจำก็ได้ประจำ
โอ้ โอ้เอาเอาน้ำเจ้าประจำนี่ละวะติ
ดวง แม่น
อืม
แต่ประจำเขามาให้
อืม
ดวงเทื่อมันก็ได้เทื่อมันก็บ่ได้
อืม อืม ได้ฮอดสองตัวได้ฮอดรางวัลที่ห้าอีกได้ฮอดสามตัวหน้าอีก
เออ เออได้สิค่ะ
สามตัวหน้า
เออคน ก็มีดวงเนาะ
เออ เออสามตัวหน้ากับศูนย์เจ็ดเก้านี่ก็ตรงๆเนาะ
เออก็เลขกัน ที่ว่าน้องชายฝันเนาะ
เออ
ซื้อไปซื้อเขาก็ว่าต้นนี้ก็เลยกลับไปกลับมาเอา
โอ้ที่น้องไส้ฝันว่าแม่บอกไปซื้อเลขให้หัน
เออที่ว่าแม่บอกซื้อเลขนั่นแหละ
อืมศูนย์
เมียก็ซื้อ กันกัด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 ไว้กันกันไว้
เออเออทั้งทั้งหน้าทั้งหลัง
เออ
อืม
ซื้อกันไว้
เออ
ก็อย่างละสองใบ
เออ
ก็ได้
บัด งวดนี้เอาเลขศูนย์หนึ่งแปดไปเสี่ยง อืม
อืมศูนย์หนึ่งแปด
อ่าก็ได้
เลยฟันตำรวจจับนี่ล่ะ
โอ
มันจะเอาอายุพ่อใหญ่ไหวอีกบ่
้ ไม่ จักแล้วล่ะ
สี่หก สี่หกหกสี่ได้พ่อใหญ่
หกสี่แล้วมันมันขึ้นหกสี่ได้บาทนี่ว่างหันออกหกสามเต็ม
อืม อืม อืมหกสามเต็มหกสี่เจ้าก็ไปไกลแล้วได้ล่ะ
บาทนี้เอา เออมันกัด
กลางปีได้เด้
มันกลางปีแล้วเด้
อืม
อืมมันก็สิเขามันเขาหกสี่แล้ว
อืม
ก็บ่แน่แล้ว
หกสี่แล้ว
อืมบ่แน่คือกันแล้ว ก็
มันสิมาหกสี่บ่พ่อใหญ่เล็บมันสิออกมาพศเจ้าศูนย์สี่สี่ศูนย์
จะ อืม
ไปซื้อไว้อยู่ดอกสองตัวนี่ล่ะ
ศูนย์สี่กับหกสี่นี่
เออ
เอา
ข่อยซื้ออยู่
เอาก็ซื้อไว้ตั้งแต่เอาไม่เฮี้ยงเอาไปเสี่ยงคือความฝันแต่ว่า
ข่อยสิเอาไว้อยู่นี่
เอฟ ซี ฟังแล้ว เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเมืองก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับผมศูนย์สี่กับหกสี่
มันไม่เฮี้ยงพันจังซี่ล่ะ
นะครับเนาะอืมเดี๋ยวสิเขียนไว้ให้ดอกศูนย์สี่กับหกสี่ก็ได้
เจ้าไม่เฮี้ยงก็เจียง
เพื่อ
ศูนย์หนึ่งแปด
อืม กันไว้แต่ว่าตัวไม่เฮี้ยงเสียงคือศูนย์หนึ่งแปด
กันไว้ แม่น
อืม
กันไว้เป็นแนวทาง
อืม อืม
ยังพันจังได้หามันมา
แม่นถ้ามันบ้านมาเนาะเฮาก็บ่ฮู้กันว่าสิออกตัวใด
โอ้โหก็ซื้อมะม่วงกันไม่เฮี้ยงก็ซื้อมะม่วง
อืมแต่ว่าตัวเสี่ยงแท้ๆนี่คือศูนย์หนึ่งแปดนี่ไม่เฮี้ยง
อันนั้นไปถือ
บ่มั่นใจเจ้าของเสี่ยงตัวเสี่ยงของเสี่ยงบ่
ก็ บ่มันปานใดเพราะว่ามันหังฝันไปจังซั่นน่ะ
โอ้บ่มั่นใจแต่ว่าฝันจังซั่น
เออก็ฝันแบบจังซั่น
อืม
ว่างวงมงกันคันฝันอีกฝันตำรวจจับนี่ก็สิว่าตัวนี้ล่ะ
อืม อืม
มีคนหนึ่งเพิ่นว่าอยู่เด้ ก็สิให้เว้าพ่อใหญ่ไว้
อืม
ให้เว้ามา
เอา ก็คือตัวเสี่ยงของแม่เฮียงคือศูนย์หนึ่งแปด แต่ว่าแม่เฮียงฝันเกี่ยวกับพ่อไหวว่าท่านว่ามันบนอายุเตียวสันงวดมันก็ ย้อนอายุเต็มของพ่อไหวเนี่ยครับ เอฟ ซี เพิ่นกระไรน้ำไหลอยู่ นะครับเนาะ งวดนี้คือกันแม่เฮียงมาฝันเกี่ยวก่อนถือตำรวจจับว่าสันว่า
เบิดละเงินเบิดละอันตันตัดละโทรศัพท์
เออ มามาถือตำรวจจับตั้งแต่หัวปีแท้มัน มันสิได้โชคได้หมานตั้งแต่ปีใหม่บ่
ว่าปีเลยบัด
อืม
ตรงว่า
สงสัยจะได้โชคได้หมันปีใหม่นี่แหละว่า อายุของพ่อไหวหกสิบสี่ บ่ทันเต็มหรอกครับพี่ผมมันไกลครึ่งเข้ามาแล้วนะครับเนาะ ให้เต็มก็คือเดือนพฤษภาครับเดือนพฤษภาคมนี่ก็สิเต็มพอดีหกสิบสี่นะครับเกิดศูนย์สี่
เคิงแล้ว เคิงแล้ว
อืม มันมันครึ่งเริ่มเลยครึ่งมาแล้วนะครับนะ อ่าเอาแม่เฮียงกับพอดีแบตเบิดพอดีครับพี่ครับผมเอาไปสรุปตัวเลขแม่เฮียงเอาเรียกเอาเอาเลขไปเสี่ยงฝัน <laughs> เอาครับพี่ครับผม แม่เฮียงเอาเลขไปเสี่ยงฝันนะครับเด้อ เอา ถือเบิดเลยอยู่หันครับพี่ครับผม อย่าฟ้าเปิดครับ เขียนปีบ่บ่ผิดหรอกครับอันนี้เขียนปีถืออยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ครับผม สรุปตัวเลขความฝันของแม่เฮียงให้นะครับเนาะ อืม เอาล่มครับพี่ครับขาล่มครับมา นี่ล่ะ เอาเห็นหมดอยู่ อึ๊บเอาชัดเจนครับบัดนี้ แม่เฮียงเอาเลขศูนย์หนึ่งแปดไปนอนเสียงฝันว่าพอไหว อ่า ถูกจับ ว่าขับรถพาไฟแดง ตำรวจนำจับประสันนะครับเด้ออันนี้คือความฝันของแม่เฮียงครับ เอฟ ซี ครับ ตำรวจนำจับเพราะว่าเอาเลขศูนย์หนึ่งแปดไปเสี่ยงส่วนหกสี่กับศูนย์สี่เกี่ยวกับตัวของพ่อไหวครับ คืออายุ หกสิบสี่ยังไม่เต็มนะครับเด้อ ศูนย์สี่คือปีเกิดครับพี่เสียผม คืองวดที่แล้วนะครับผู้ใดฝันเกี่ยวกับพ่อไหวปุ๊บกับเพิ่นก็ซื้อหกสาม หกสามหกสี่เพิ่นบอกว่าสันว่า เพราะว่า วันที่สองมันเป็นปีใหม่เนี่ยครับพี่เสียครับผม มันก็เหลืออยู่สี่เดือนหนึ่งก็สี่ครบหกสิบสี่นาะครับเนาะ โศกหมานลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมเพิ่นมีแต่สิเปิดหนี้ทั้งในเนาะ ครับผมเอา โศกหมานลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยครับเด้อ ส่งถ่ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะเป็นงวดต้อนรับปีใหม่ศูนย์หนึ่งแปด หกสี่ศูนย์สี่ครับ เอฟ ซี ครับผม ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ปีใหม่นี้ให้มีเงินมีทองให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา ให้สมความมาตรปรารถนาทุกคนครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม